ลุกขึ้นมาก่อนครับ กัดฟันหน่อยครับตอนนี้ภัทรพิษขึ้นมาแล้วปั่นลูกนี้โอ้เอ้าเข้าเลยครับ
เอาเข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้โหนาทีบาปครับ
บาปอีกแล้วครับ บาปแล้วบาปอีกครับเมื่อวานก็นาทีบาปครับวันนี้ก็นาทีบาปอีกครับโอ้โห
โอ้โหและเป็นตัวสำรองที่เป็นดาวซันโวปีที่แล้วครับ ธนากรกวีกมลชาติครับ
โอ้โหครับเป็นฮีโร่ไปเลยครับ โอ้โห
โอ้ดูจังหวะข้ามหลอกครับของธัญกรครับ
แล้วครับโอ้โห
แล้วก็ธนากรปั่นลูกนี้โอ้โหบอลมันมุดเช็ดใต้คานเข้าไปเลยครับ
แล้ว
โอ้โหธนากรกวีกมลชาติครับ
โอ้สาอุดไว้ได้ตั้งนานแล้วครับอมวันครับโอ้โห
แล้วพุ่งมาคว้าบอลไว้ก่อนเลยครับยศกร แล้วออกบอลเร็วครับ ทุ่มไกลมา แล้วบอลตกพื้นพลิกมาได้แล้วตวัดดีดยิงลูกนี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Shot of the day Goal of the day อาจจะต้องเข้าครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับยศกรครับขว้างบอลลูกนี้ครับบอลลอยข้ามหัวกองหลังของทางสุรพินพิทยาครับจนมาถึงทางพงศกรสุขใส